สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับ วันนี้แอดมินอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ อยู่กับพรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยตัวเซต ซึ่งในแมตช์ล่าสุดนะครับ เป็นแมตช์กระชับมิตรแมตช์ออลสตาร์พรพรรณ เกิดปราชญ์ได้รับการโหวตนะครับ ให้ร่วมเล่นในแมตช์นี้ เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหนึ่งเดียวนะครับ ที่ถูกโหวตให้ร่วมเล่นในแมตช์ออลสตาร์นั่นเองนะครับผม วันนี้แอดมินก็จะมานำเสนอโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับ ระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ มิตรภาพไม่ได้มีแค่ชื่อถนนนะ มีในวอลเลย์บอลหญิงด้วยนะครับ ระหว่างที่กำลังรอทำการแข่งขัน พรพรรณ เกิดปราชญ์ก็ได้สอนการเซตให้กับเพื่อนๆเกาหลีใต้นะครับ ไปดูโมเมนต์นี้กัน
아홉, 하나, 둘, 셋, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉, 열, 삼십 초 남았습니다. 열하나, 열둘.
เราจะเห็นนะครับว่าทุกคนแบบโอ้โห น่ารักกันมากๆ ลีกเกาหลีใต้เขาขึ้นชื่อเรื่อง entertain อยู่แล้วนะครับ แอดมินก็นำโมเมนต์นี้มาฝากทุกคนกันหวังว่าคงชอบนะ มีข่าวสารอัปเดตอะไรใหม่ๆ จะรีบลงอย่างไวเลยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ